บี เอ็ม สองร้อย กว่าชนสามแม่ลูก เอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้มาพูดแบบสองมุมให้ฟังเช่นเคยนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ชุมพรนะครับก็มีทอมคนหนึ่งนะครับไม่ได้บูลลี่เพศนะเพศไม่เกี่ยวครับบอกแล้วนิสัยคนอยู่ที่คนไม่ได้อยู่ที่เพศนะครับก็ซิ่งมาสองร้อยกว่าแล้วก็ถ่ายมือนึงเนี่ยถ่ายคอนเทนต์ด้วยแล้วก็ไปชนสามแม่ลูกแม่ไปรับลูกสองคนที่เรียนพิเศษที่กำลังกลับบ้านนะครับแล้วก็แบบชนปึ้ง แล้วก็ลงมาจากรถ ไม่ดู สามแม่ลูกเลยไม่ดูไม่ดูแต่ไปหาแมวครับไปหาแมวอยู่ใต้ท้องรถแล้วก็อุ้มแมวเดินหายไปโดยที่ไม่ดูผู้ที่เขาไปชนเลยอันนี้ภาพจากข่าวนะครับข่าวทุกสำนักนะไม่ว่าโหนกระแสหรือที่ไหนเนี่ยก็ชัดเจนมากทุกคนดูโกรธครับผมแล้วก็ คุณพ่อของน้องทั้งสองคนแล้วก็สามีของคุณแม่ที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับก็ที่เสียชีวิตไปสามคนนะก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับก็ เข้าใจหัวอกเนาะทั้งลูกทั้งภรรยาเนี่ยเป็นอย่างนั้นไป แล้วภาพก็เห็นว่ามีคุณแม่ของทอมคนนั้นแล้วก็แฟนเนาะพามาขอโทษแต่ไม่เปิดหน้าครับแล้วไม่ไม่แสดงกิริยาในการแบบสำนึกผิดไม่พูดอะไรไม่พูดขอโทษทำกิริยาคุณแม่มาปัดป้องผู้สื่อข่าวที่เอ่อพยายามไปสัมภาษณ์ว่ารู้สึกยังไงบ้างอะไรแบบนี้คือ แค่แค่สำนึกก็ยังไม่ไม่น่าให้อภัยอยู่แล้วกับเหตุการณ์แบบนี้เนาะเออจะบอกไม่ตั้งใจแต่ประมาทมาก และทำลงไปทำไม ขับทำไมสองร้อยกว่า ถนนมันโล่งก็ไม่ควรอยู่ดีเนาะ จะบอกว่ามองอีกมุมนึงมุมเขานะมอไซค์ประมาทก็ไม่น่าเนาะถ้าคุณไม่ขับมาเร็วขนาดนั้นแล้วไม่ไม่ถือโทรศัพท์ไปด้วยไลฟ์ไปด้วยหรือว่าถ่ายถ่ายคอนเทนต์ไปด้วย ก็อาจจะเห็นเขาแล้วหลบเขาได้ คือ ใจผมไม่ไหวเลยเด็กสองคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรกำลังมีอนาคตที่ดีเขาบอกว่าเรียนดีด้วยนะครับ กฎหมายมันน่าจะแรงๆหน่อยเนาะกับกับเหตุการณ์อะไรแบบนี้อุบัติเหตุเข้าใจครับว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้แต่ถ้าเกิดว่าเกิดจากความประมาทและแบบทำอะไรที่ไม่ถูกต้องแบบนี้เยียวยาด้วยเงินเนี่ย มันเยียวยาใจไม่ได้นะบอกก่อน มันจัดการขั้นเด็ดขาดออกกฎหมายให้มันแบบแรงๆไปเลยได้ไหมครับจะได้ ไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกบ่อยๆแล้วก็ เหตุการณ์ของคนมีอิทธิพลน่ะมันดูออกชัดเจนปะเออฝั่งคนไม่มีอิทธิพลไม่มีเงินเขาก็ เขาก็กลัวเดี๋ยวโดนไม่ข่มขู่โดนเอาเงินยัดมีคนอิทธิพลมาข่มขู่ในทั้งจังหวัดทั้งประเทศทั้งอะไรก็ตาม ทำไมอ่ะ คนไม่มีเงินคนไม่มีอำนาจ ไม่มีหัวใจเหรอไม่มีความรู้สึกเหรอ ทำไมเป็นอย่างนั้นนะ คนเหมือนกันทั้งนั้นนะครับ ผมก็ไม่ค่อยอยากทำแบบคลิปพวกนี้สักเท่าไหร่แต่ก็ไม่พูดก็ไม่ไหว อยากให้แก้ไขกันนะครับใครที่ มีจิตสำนึกเนาะอยู่ผู้เกี่ยวข้องและมีอำนาจและเป็นคนดีจริงๆช่วยเหลือกันหน่อยแล้วกันนะครับก็ขอแสดงความเสียใจกับทุกฝ่ายที่เสีย สูญเสียด้วยแล้วกันนะครับใครคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็มาคอมเมนต์เนาะแบบสุภาพแล้วกันนะครับ เนาะขอให้ น้องๆและคุณคุณแม่ไปสู่สุคติสู่พื้นที่ที่ดีแล้วกันนะครับขอให้ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาครอบครัวแล้วกันนะครับแล้วก็ เนี่ยฝากติดตามช่อง เอ็ม พี ด้วยกันขอบคุณครับ